จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับสาวพิกุลอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้สาวพิกุลก็มีน้ำยากะทิปลานิลนัวๆเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า แล้วก็ทางนี้ก็เป็นผักแกล้มเนาะค่ะก็มีถั่วงอกผักกาดแล้วก็ถั่วแตงดองเนาะค่ะ แล้วก็บักแรดิชสะระแหน่ผักชีเด้อจ้า แล้วก็ผักอีหยังอีกอย่างหนึ่งสาวพิกุลก็บ่แน่ใจเด้อจ้า มาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำสาวพิกุลเลยค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่เด้อจ้า มื้อนี้สาวพิกุลกะมีเมนูน้ำยากะทิปลานิลเนาะค่ะ สาวพิกุลเฮ็ดแบบนัวๆเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วทางนี้ก็เป็นผักแกล้มเนาะหลากหลายอย่างค่ะพี่น้อง มี radish มีแตงดอง มีผักกาด มีถั่วงอก มีสะระแหน่ มีผักชีเนาะค่ะ แล้วก็ ผักอันนี้จักผักอีหยังเนาะค่ะ ผักหยังก็กินบ่ลดเนาะค่ะ <laughs> บ่ฮู้จักชื่อมันเนาะค่ะ ก่อนสาวพิกุลจะกินสาวพิกุลก็ขอขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้า ที่เขามารับชมคลิปของสาวพิกุล แล้วก็เขามากดติดตามให้เนาะค่ะ สาวพิกุลดีใจหลายหลาย อยู่เป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง แนวใดที่สาวพิกุลเฮ็ดบ่ถืกบ่ควรสาวพิกุลก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เพราะว่าสาวพิกุลก็หัวแต่หัดเฮ็ด YouTube เนาะค่ะ จ้ามาพี่น้อง เว้าแล้วแล้วก็มาแซ่บเลยจ้ามาแซ่บนำกันเด้อจ้ามา สาวพิกุลก็จะใช้ช้อนกับตะเกียบนะคะ วันนี้ มึงพี่น้อง มีแต่เนื้อปลาได้จ้ะ ปลานิลตัวใหญ่คักสาวพิกุลเฮ็ดแบบข้นๆเลยค่ะ ไปได้ปลานิลมาเมื่อวานเนาะโอ้ยได้ปลานิลมากะตอนแรกว่าสิกินเมียง วันนี้เห็นเส้นขนมจีนมันงามๆลวกไปเนาะค่ะลวกกินกับตำแตงกะโอ้ย กินขนมจีนซะบ่มันคือเป็นตาแซ่บดีแท้เมืองพี่น้อง นัวแค่ไหนถามใจเธอดูเลยนะจ๊ะ มาค่ะมาแซ่บๆนำกันเลยเดี๋ยวซิมน้ำยาก่อนนะจ๊ะ โอ้ รสจัดจ้าน เติมถั่วงอกลงไปเลยค่ะ อันนี้กับบัก radish เด้อพี่น้องสาวพิกุลกะหั่นแล้ว แตงดองค่ะ เขาก็เอิ้นแตงแหละจ้ะ สาวพิกุลคิดว่าเขาเอิ้นแตงสาวพิกุลก็บ่ฮู้เนาะค่ะว่าเขาเอิ้นอีหยัง มาจากพ่อแม่พี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันเลยค่ะ อันนี้สาวพิกุลก็เฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะ ก็เลยหิวข้าวลงมากินขนมจีน มากินกับพ่อแม่พี่น้อง มันจึงแซ่บเนาะค่ะ น้ำยานัวๆผักกรอบๆโอ้ยเข้ากันหลาย มาเด้อจ้า สุผู้สุคน เมื่อวานเนาะจ้ะพี่น้องเมื่อวานสาวพิกุลได้ไปเก็บเห็ดหมานคักหมานแหน่อีหลีเด้อจ้ะเมื่อวานหัวใจสาวพิกุลจะวาย สาวพิกุลก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะที่สาวพิกุลเว้าดุแล้วก็เว้าเร็วเนาะค่ะสาวพิกุลตื่นเต้นสาวพิกุลก็จะพยายามปรับปรุงเด้อจ้ะพี่น้องจ้าแนวใดบ่ถูกบ่ควรเนาะค่ะ สะระแหน่กรอบๆพี่น้อง ทั้งกรอบทั้งเผ็ด สะระแหน่ โอ้ยน้ำยานัวค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ ช่วงนี้ไปรษณีย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะหยุด ประท้วง2อาทิตย์เนาะค่ะสาวพิกุลดีใจหลาย แล้วหลังจาก2อาทิตย์แล้วเขาเจ้าจะประท้วงหนักกว่าเก่าเด้อจ้ะแต่ว่าเขาเจ้าให้โอกาสเฮาส่งของเนาะจ้ะบ่ประท้วง2อาทิตย์ สาวพิกุลก็พยายามแพ็คของให้เร็วที่สุดเท่ากับที่สาวพิกุลจะเฮ็ดได้เนาะจ้ะ ลูกค้าจะได้รับของเร็วๆ เพราะว่าช่วงนี้ไปรษณีย์เราประท้วงดุเนาะค่ะ ผู้ใดที่ขายออนไลน์อยู่อังกฤษก็คงจะรู้สึกเบื่อหน่ายคือกันเนาะค่ะ แตงดองอันนี้น้อยๆแต่ว่าแซ่บค่ะพี่น้องมันจะเป็นแบบ เปรี้ยวๆหวานๆเนาะค่ะ สาวพิกุลว่ามันก็คล้ายๆผักดองเนาะค่ะมันเปรี้ยวๆหวานๆแต่ก็แซ่บค่ะกินกับขนมจีน ขนมจีนผักหลายๆเป็นอะไรที่เข้ากันมาก มาเด้อจ้าอย่านั่งเมืองแต่สาวพิกุลมากินน้ำสาวพิกุลเด้อจ้า สาวพิกุลเฮ็ดหม้อบักใหญ่หนึ่งมาจ้ะ มื้ออื่นบ้านของสาวพิกุลเด้อจ้ะอยู่โคราชเขาเจ้ามีบุญกฐินจ้ะพี่น้องจ้า สาวพิกุลเห็นเขาเจ้าแห่เขาเจ้าม่วนสาวพิกุลขึ้นฮอดบ้านหลายหลาย เป็นตะม่วนเนาะค่ะ บุญกฐินมีสอยดาวนำเด้อจ้าบ้านสาวพิกุล แล้วก็โรงทานเนาะค่ะ บุญกฐินแล้วก็ลอยกระทงแม่นบ่จ้ะพี่น้องสาวพิกุลว่า จะงานใดๆช่วงนี้ก็บ่ได้กลับไทยเนาะค่ะ เก็บเงินเก็บทองก่อน มีเงินมีทองแล้วเราก็กลับ เพราะว่าค่าตั๋วเครื่องบินแพงหูฉี่เลยค่ะพี่น้องคะช่วงนี้ อันนี้ก็จักผักหยังพี่น้องแต่ว่าแซ่บๆ บักแว้ดีจ้ะ เดี๋ยววันศุกร์เด้อพี่น้อง สาวพิกุลสิพาไปหาเห็ดอีกเด้อจ้ะ อย่าลืมตามตอนต่อไปนะจ้าว่าสิหมานคือเมื่อวานบ่เนาะค่ะ เมื่อวานนี่คือโคตรหมาน แต่ว่าก็ใกล้มาฮอดโค้งสุดท้ายเต็มที่สาวพิกุลก็เว้าทุกทีเด้อจ้ะ แต่ว่าทุกครั้งที่สาวพิกุลไป สาวพิกุลก็ได้คือเก่านะจ้ะ สาวพิกุลเห็นบางคอมเมนต์เนาะจ้ะ เขาเจ้าว่าคือตัดขาเห็ดออกหลายแท้เนาะค่ะ ที่สาวพิกุลตัดขาเห็ดออกหลายๆเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีหนอนเจาะเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าขามันงามๆสาวพิกุลตัดออกนิดเดียวเด้อจ้ะ ถ้าว่ามันมีแมงเจาะนี่สาวพิกุลจะตัดออกมา เพราะว่าเอามาเฮาก็บ่ได้กินเนาะค่ะ เฮาก็ตัดทิ้งไว้อยู่ป่าเพิ่นแหละเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวพิกุลกินแล้วเนี่ย สาวพิกุลก็จะไปเดินหมา เดินหมาแล้วสาวพิกุลก็มาเฮ็ดงานต่อเนาะค่ะ ผักชีสดๆจ้ะ สาวพิกุลก็เดินหมามื้อละเที่ยสองเที่ยเนาะค่ะ ถ้ามื้อใดบ่ยุ่ง สาวพิกุลก็เดินสองที ถ้ามื้อใดยุ่งคัก สาวพิกุลก็เดินแค่ทีเดียวเนาะค่ะ แต่ก็เดินเพิ่นทุกมื้อจ้ะ เพราะว่าถ้าบ่เดินเพิ่น เพิ่นจะเครียดเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่อิงแลนด์นี่เขาเลี้ยงหมา เขาเลี้ยงในบ้านเนาะค่ะ แล้วก็จะพาออกไปเดินโน่นนี่นั่นเนาะค่ะ พาไปอาบน้ำตัดผม เขาเจ้าบ่ได้เลี้ยงหมาปล่อยคือบ้านเฮาเนาะค่ะ ต่างจังหวัด พูดถึงต่างจังหวัดเด้อจ้ะ อยู่นี่เขาเจ้าเลี้ยงหมาแต่อยู่ในบ้านเนาะค่ะ ที่สาวพิกุลเฮ็ดคลิปอยู่นี่ ถ้าพ่อแม่พี่น้องได้ยินเสียงรถก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ เพราะว่าบ้านของสาวพิกุลเนาะค่ะ อยู่ติดถนนหลักเนาะค่ะ มันก็จะได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมาเนาะจ้ะ ไปเฮ็ดอยู่ในป่าก็ลมแฮง เฮ็ดอยู่บ้านก็เสียงรถเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เส้นเหนียวๆ นุ่มๆ โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องคะ มาเช้าสาวพิกุลได้ชิมบัวหิมะอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง บัวหิมะ หวานมากจ้ะ ถ้าผู้ใดที่ซื้อจากที่อื่นมาเนาะค่ะแล้วว่าบัวหิมะบ่หวาน พี่น้องจ๋าเอาไว้จักประมาณอาทิตย์หนึ่งเด้อจ้ะแล้วไปปาดกินหวานค่ะ ตอนแรกที่สาวพิกุลเก็บมาตอนแรกเราสาวพิกุลชิมเนาะค่ะมันเป็นจืดๆหวานๆแล้วก็บ่ค่อยมีรสชาติปานใดแต่ว่ากรอบเนาะค่ะ แต่ว่าเมื่อเช้าสาวพิกุลไปชิมคือหวานค่ะ หวานกรอบเนาะค่ะ สาวพิกุลก็กินทุกมื้อโลด ปีหน้าสาวพิกุลก็จะปลูกหลายกว่าเก่าเนาะค่ะบัวหิมะ ได้ผลเกินคาด ปลาอยู่นี่ไม่ได้ถือคือบ้านเขาได้พี่น้องปลานิลน่ะ ตัวหนึ่งกับ8 พาวเนาะจ้ะ8 พาวตัวหนึ่งก็เกือบตัวละ400เนาะจ้ะ แพงเลยจ้ะ ตัวหนึ่งกับบ่ฮอดโลปานใดดอกค่ะ บ้านเฮาเนาะค่ะโลละ120ก็ว่าแพงแล้ว แต่อยู่นี่กับโลละเกือบ400แล้วค่ะแต่ว่าก็ซื้อกินอยู่เนาะจ้ะโดนๆซื้อกินเที่ยนึง กินดุกินดุได้บ่กินได้ค่ะแต่ว่ากินดุมันก็เบื่อเนาะค่ะปลา นานๆกินทีอร่อย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า แต่สาวพิกุลกินจนหมดเนาะค่ะ นัวคักนัวแน่สุดยอดของความแซ่บ หมดเกลี้ยงคนหล่อพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ เผ็ด ผักที่เหลือนี้ก็จะไปต่อรอบสองนะคะแต่ว่าคงบ่แม่นตอนนี้อีกจักหน่อยพี่น้องรอให้มันย่อยก่อนเนาะค่ะ มันจะมืดแน่แจ้งแน่เด้อพี่น้องเวลาสาวพิกุลเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ เพราะว่าจักหน่อยแดดออก จักหน่อยเมฆครึ้มจักหน่อยคือจังฝนสิตก มันก็เลยเป็นแบบว่า มืดแน่แจ้งแน่มืดแน่แจ้งแน่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า <laughs> อากาศข้างนอกบ่เป็นใจเนาะค่ะ เสียงลมก็แฮงแฮงพี่น้องเพราะว่า หม่องสาวพิกุลนั่งนี่ใกล้ๆหม่องที่ว่า เคยหยังปล่องไฟเนาะค่ะ มันก็จะยินเสียงลม เข้ามาในบ้านเนาะค่ะ โอ้ยอิ่มคักพี่น้องหนังท้องตึงหนังใต้หย่อน แต่ว่าก็ยังนอนไม่ได้เนาะจ้ะต้องไปเดินหมาก่อนเดินหมาเสร็จกลับมาเฮ็ดงานเฮ็ดงานเสร็จไปรษณีย์มารับของสาวพิกุลก็จะไป ซื้อกับข้าวเนาะค่ะ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้สาวพิกุลขอฝากไว้แค่นี้นะจ้าสาวพิกุลขอขอบคุณขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมคลิปของสาวพิกุลนะจ้าที่เขามากดติดตามเนาะค่ะ เป็นช่องน้อยๆแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องเมตตามากดติดตามให้สาวพิกุลก็ดีใจหลายๆเด้อพี่น้อง สาวพิกุลสัญญาว่าสาวพิกุลจะตั้งใจเฮ็ดคลิป หาคลิปดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมทุกมื้อเนาะค่ะ อยู่เป็นกำลังใจให้สาวพิกุลไปโดนๆนะจ้า ฮักสาวพิกุลหน่อยๆแต่ฮักสาวพิกุลไปโดนๆนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้สาวพิกุลขอฝากไว้แค่นี้ อย่าลืมติดตามชมนะจ้าว่าคลิปต่อไปสาวพิกุลจะเฮ็ดคลิปหยังเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย